สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับสู่คืนเขาดาวนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตลาดโบราณศรีสะเกษนะครับ ซึ่งจัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ร่วมกับทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มีร้านค้าร้านขายนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวของสินค้าโอท็อปนะครับ มาจำหน่ายให้ผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มามาชมผ้าไหมศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นผ้าแสวนะครับ ผ้าแสวศรีสะเกษย้อมด้วยมะเกลือนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมเนี่ยฟังเพลงกันตรึมนะครับเป็นพื้นดนตรีไปด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผ้าเบญจสีนะครับ สีน่าจะเป็นสีลาวานะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมผ้าไหมสวยงามมากๆเลยนะครับ ผ้าไหมศรีสะเกษก็สวยงามไม่แพ้ที่อื่นนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมก็เป็นสีสันในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับสังเกตได้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ในงานก็จะประดับตกแต่งด้วยสุ่มนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชาวอีสานบ้านเฮานะครับเนี่ยครับ โดยใช้สุ่มเนี่ยเป็นโคมไฟนะครับ สวยงามมากๆเลยคิดฮอดเด้อเมืองศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านมัจฉากาชาดนะครับ ซึ่งมีจุดคัดกรองนะครับโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชม ผู้คนก็ยังคงมาเที่ยวงานนะครับ ตอนนี้ก็พามาเดินดูร้านต่างๆนะครับ ในภายในงานนะครับ ถือว่าเป็นงานเทศกาลปีใหม่นะครับสี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวก่อนพาไปดูเดินดูเดินแบบนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูผ้าเบญจสีนะครับ ผ้าสวยๆจากสินค้าโอท็อปนะครับ จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นับว่าเป็นผ้าที่สวยงามไม่แพ้จังหวัดใด ๆ เลยนะครับเนี่ยฮะอันนี้มาจากอำเภออะไรนะครับเนี่ยครับ
น้ำเกลี้ยงค่ะ
อำเภอน้ำเกลี้ยงเหรอครับ
ค่ะ
เอาผ้าอะไรมาขายครับวันนี้
มีผ้าลายขอ
ลายขอ
มีทั้งผ้าไหมและผ้าฝ้าย
โอ้ผ้าไหมและผ้าฝ้ายเหรอครับ
อันนี้ผ้าฝ้ายทอมือ
ผ้าเบญจสีมีไหมวันนี้
ผ้าเบญจสี
โอ้อันนี้ผ้าเบญจสีเหรอครับ ถือว่าเป็นผ้าเบญจสีที่สวยงามๆเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีสีอะไรบ้างนี่ครับ
มันจะมีสีเหลืองลำดวนสีกุลาสี
ครับ ครับ
สีมะดันสีลาวา
ครับ
แล้วก็สี สีมะเกลือ
โอ้สวยงามมากๆ เสื้อแซว วันนี้แซวเองไหมครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้เอกลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชม
เสื้อตัวนี้อยู่ที่สามพันเจ็ดค่ะ
อะไรนะครับ
ราคาอยู่ที่สามพันเจ็ดร้อยบาท
อะไรนะ เท่าไหร่นะครับ
สามพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
สามพันเจ็ดร้อยบาทใช้เวลาทำกี่วันครับเนี่ย
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันสามพันเจ็ด ถือว่าถูกมากนะครับถ้ามีเงินซื้อนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีเงินซื้อก็ดูอย่างเดียวมืออย่าต้องของจะเสียนะครับนี่แหละครับนี่ครับคือบรรยากาศนะครับของ บูธนะครับในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปตัดเข้าไปสู่นะครับ ภาพบรรยากาศนะครับของ เวทีกลางสักนิดหนึ่งครับ
ที่รออยู่หน้าเวทีก็คือท่านรองธรรมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ตอนนี้ก็ พามาชม ครับก็พามาชมเวทีกลางนะครับขออนุญาต ตัดเข้าไปสู่บรรยากาศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ครับกับผมนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านนะครับได้ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอได้สมปรารถนานะครับแล้วก็ เรามีการใช้ชีวิตภายใต้สถานการณ์โควิด นะครับเราการมีการให้กำไรชีวิตโดยการเดินทางท่องเที่ยวภายใต้ มาตรการมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับหรือมาตรการทางด้านชานะครับในกลุ่มผู้ให้บริการต่างๆนะครับเพราะนั้นเที่ยวให้มีความสุขนะครับแล้วก็มีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับขอให้ปี หกสิบห้า เป็นปีที่ทุกท่านสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา และแคล้วคลาดในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ครับ โชคดีปีใหม่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สวัสดีครับ